เพิ่งเปิดตัวนี่ เมื่อคืนเฟซล่มเลย
ผมว่าแม่งสวยอ่ะ สวยกว่า แต่
ฮะ 8.1 ต่อวงเองเหรอ โห สวย เท่ เบา โคตรเบาเลย
หล่อนะ คิดแล้วอะว่าหล่อพอด้วยการคุมโทนของผมด้วย หล่อเลย สวย คม ดุ
ผมคิดว่ามันเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของ Lenso นะ เห็นก็สะดุดตาเลย ชอบครับ สวยโดนใจ
เบาด้วย สวยด้วย ของต้องมี
แม่งโคตรสวย เห็นเขาว่า 8 โล น่าจะเบาอยู่ เบาแหละ 8 โลแต่ไม่น่าจะเบาเบาเลย มันเหมือนดัมเบลที่รองรับน้ำหนักรถได้อะมันเบามากนะครับ ไม่เคยเจอเบาขนาดนี้มาก่อน
สวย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 
ผมชอบนะครับ ไอ้7ก้านใหญ่ๆล้างง่ายดีครับ ดูแลง่ายครับ สวยฉบับของผมเหรอ มันโคตรสวยครับ แล้วก็สวย